สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำนะครับคุณสมบัติที่น่าสนใจของชุดไฟสตูดิโอนะครับ แอล อี ดี นะครับแบบ ยู เอส บี ชื่อรุ่นคือ เอ็กซ์ เค เจ็ดสิบ ดี ครับที่อยู่ตรงหน้านี่เลย ต้องบอกว่าเป็นชุดไฟที่บอกว่าคุ้มเกินราคาจริงๆในตอนนี้เลยนะ ใครที่กำลังสนใจหาชุดไฟเอาไปทำในการถ่ายภาพนะครับหรือการทำคลิปต่างๆนะครับผมไม่อยากให้พลาดคลิปนี้เลย เพราะว่าบอกเลยว่าคุ้มเกินราคาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ในกล่องนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันชุดเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ในกล่องนี้คือสามชุดนะสามชุดเลยนะครับ มีไฟพร้อมกับขาตั้งนะครับ ให้มาพร้อมเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ไฟเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่หนึ่งกล่องนี่อย่างเงี้ยเป็น แอล อี ดี นะครับ ซึ่งใน แอล อี ดี เนี่ยนะครับจะมีหลอดไฟนะครับประมาณเจ็ดสิบดวงนะครับ นี่คือขาตั้งขาตั้งในส่วนของชุดไฟนะ เดี๋ยวผมกำลังเอามาวางให้ดูก่อนนะครับ ในกล่องไม่มีละนะครับ มีเท่านี้เองนะครับ ซึ่งบอกเลยครับถ้าพูดตรงๆนะ มันขนาดไม่ใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถน้ำหนักก็เบาด้วยนะ สามารถพกพาไปได้ด้วยนะครับ เกิดเราเก็บแล้วก็ย้ายสถานที่หรืออะไรเนี้ยมันง่ายขึ้นนะครับอ่ะเริ่มแรกเรามาดูที่คุณสมบัติของตัวไฟก่อนนะครับ ก่อนจะประกอบกันนะ ต้องบอกคุณสมบัติของหลอดไฟตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่าตัวนี้มีหลอด แอล อี ดี นะครับเจ็ดสิบดวงนะครับ แล้วก็ตัวลูเมนของมันก็คือ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ แล้วใช้ไฟนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถปรับเรื่องของคุณสมบัติแสงนะครับ ก็คือได้ ห้าพันหกร้อย เค นะ อันนี้คือคุณสมบัติของไฟตัวนี้เลย แล้วก็มีปุ่มนะครับ ตัวนี้ปุ่มนะครับ เปิดปิดนะครับ นะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดแสงนะครับ ก็คุณสมบัติไฟครับ ปรับตั้งแต่ สิบ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่าเอาไปใช้งานเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้เลยสบายๆนะครับ ผ่านสาย ยู เอส บี ซึ่ง ข้อดีของมันคืออะไร ถ้าเปรียบเทียบกับบางรุ่นนะครับ ก็คือต้องเป็นอะแดปเตอร์ใช่ไหม ข้อดีของการที่ใช้สาย ยู เอส บี เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ power bank ได้ เพราะอย่างที่บอกว่าไฟเขาใช้แค่ ห้าโวลต์สองแอมป์เองนะครับ ต่อ power bank ได้เลยนะครับ สามารถใช้นอกสถานที่ได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นแบตเตอรี่ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ ต่อมาในในขาเนี่ยในชุดเนี่ยจะให้หัวบอลมานะครับ ซึ่งปรับให้กับตัวนี้สามารถปรับหมุนได้ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งเนี่ยมีเป็นตัวโลหะนะเดี๋ยว แต่เป็นโลหะแบบก็ต้องบอกว่าเป็นกึ่งกึ่งพลาสติกนะ เนี่ย นะครับ ก็คุ้มก็ก็เหมาะสมกับราคา เพราะต้องบอกว่าในราคาที่เห็นทั้งหมดเนี่ยสามชุดนี้นะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เอง ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยนะครับ คุ้มนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะอ่ะเรามาลองกางดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวขาเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับสูงได้นะครับ สูงสุดก็คือถ้ายื่นเลยนะ ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ พร้อมบวกกับตัวนี้ตัวไฟนะครับ ความสูงนะ นี่ก็คือเวลากางนะครับ ก็หมุนออกมานะครับ ปรับระดับได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกางให้ดูก่อนนี่ฮะ เวลากางต้องกางแบบนี้นะ นี่ ประมาณนี้ นี่นี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยกลางประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราหมุนนะครับ มันยืดได้นะครับ นี่ ยืดได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน นี่ฮะ นี่ นี่เลย ไฟ ซึ่งก็เหมาะกับการทำ YouTube การทำถ่ายเรื่องของ product สินค้านะครับ เนี่ย ไม่ต้องสูงมาก ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นหัวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูก่อน นี่คือความสูงนะ พี่ก๊อฟขอ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นหัวในส่วนของตัวสกรู เดี๋ยวจะทิ่มตาตัวเองนะเนี่ย <laughs> นี่ครับหัวสกรูนะครับ ซึ่งเอามายึดกับหัวบอลตรงนี้นะครับ แล้ว หัวบอลตรงนี้นะครับ หัวบอลตรงนี้นะครับ มายึดตรงนี้ หัวบอลนะครับ มายึดตรงนี้นะครับ ซึ่งหัวบอลก็มายึดกับตัวนี้ ไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบกันก็คือ อันนี้ผมกางให้ดูเมื่อกี้นะ แล้วเราก็มายึดไฟกับตรงนี้ก่อนนะครับ หัวบอลตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ หัวบอลตรงนี้คลายได้เห็นไหมนะครับ แล้วก็เอาหัวบอลตรงนี้นะครับ ไปหมุนตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยเลยอ่ะ นะครับ แล้วก็ปรับได้ เนี่ย ทีนี้เราก็ปรับได้แล้ว หมุนได้แล้ว เห็นไหม เนี่ยครับ สายก็ยาวระดับหนึ่งนะ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อดีก็คือเป็น ยู เอส บี ไง คือเป็น ยู เอส บี ปุ๊บเนี่ย คุณสามารถไปหาสายพ่วงที่เป็นที่เป็นตัวเมียนะครับ มาต่อเพิ่มความความยาวของสายได้ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบให้ดูก่อน จริงๆผมแนะนำว่าหา ถ้าเกิดใครซื้อแบบชุดนี้ สาม อันนะ ซื้อตัวพวกอะแดปเตอร์แบบนี้มันก็ได้นะครับ พอเสียบไปแล้วปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวกดเปิด เห็นไหมครับ โอ้โห ความสว่างเป็นไง เนี่ยครับ กดลด ได้เลย เห็นไหมฮะ นี่คือแสง นะครับ แอล อี ดี นี้ สุดแล้ว สว่างมากเห็นไหม นี่แค่หลอดเดียวนะ คือไม่ใช่ นี่คือดวงเดียวนะ นี่คืออันเดียวนะ ชุดเดียวนะ ในกล่องนี้มีให้ทั้งหมดสามชุดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดก่อน นอกจากชุดไฟ แอล อี ดี ที่ให้มานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกางให้ดูก่อน อ่ะ ยึดแล้ว มันจะดูชัดๆ นี่ พี่ก๊อฟให้เห็นชัดๆ แล้วก็หมุนนะ นี่ นี่นะครับ ในกล่องยังไม่ได้หมดอันนี้นะครับ ยังมีอันนึงที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือตัวเขาจะมีฟิลเตอร์มาให้ เป็นทั้งหมดสี่สีอ่าคือกรณีที่คุณเนี่ยเกิดมีการถ่ายรูปนะครับ แล้วต้องการให้ เหมือนกับ product สินค้าให้มันโทนสีนะครับ สามารถไปแปะนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะแสบตาตัวเอง นะครับ แปะตรงนี้ได้ นะครับ เนี่ยฮะ เพื่อจะให้ในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยว นี่เห็นไหม ใส่ลงไป ปึ๊บอ่า เป็นไงฮะออกเป็น warm สีเป็นไง ง่ายไหม นะครับเราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ดึงออกได้ ง่ายๆเลย ต้องบอกว่าในหนึ่งชุดนะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้ฟิลเตอร์นะครับมีไฟ แอล อี ดี มีหัวบอลมีขานะครับหนึ่งชุดนะ แต่ในกล่องเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าในกล่องที่ผมเอามารีวิววันนี้ก็คือสามชุดนะครับในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสามชุดนะครับเพื่อเปรียบเทียบกับไฟ แอล อี ดี สมัยก่อนนะครับที่ต้องบอกว่าต้องมีมีต้องมีอะแดปเตอร์ต้องซื้อต่างหากนะครับหรือซื้อแบตเตอรี่ต่างหากต้องบอกว่าแบบนี้คุ้มแล้วแล้วถ้าเกิดใครที่ตอนนี้ work from home อยู่ที่บ้านนะครับสามารถนำไปใช้งานได้เลยต้องบอกว่าเวลา video conference เนี่ยปัญหาที่เราเจอก็คือกล้องไม่ชัดนะครับแสงน้อยเนี่ยเอาตรงนี้มาช่วยได้เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวก็เปิดไฟให้ดู มันจะต่างกันเห็นไหม เห็นความต่างไหมครับนี่คือไฟ นี่คือคลิปที่มันมีไฟเข้ามานะครับซึ่งนี่แค่ไฟดวงเดียวถ้ามีสองดวงก็จะมีการกบแสงเข้ามาถ้าเกิดมีสามดวงเนี่ยพื้นหลังจะไม่มีเลยยิ่งถ้าเกิดคนทำในส่วนของการกัด green screen นะต้องมีการไฟที่มีสามดวงเพราะว่าเก็บเงาพื้นหลังด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือการถ่าย product นะครับไฟที่ยิ่งเอามาช่วยในการลดเรื่องของเงาของแสงเวลาเราถ่ายเนี่ยต้องหาหาพวกไฟแบบนี้แหละครับ แอล อี ดี นะแต่สิ่งสำคัญก็คือราคาที่ต้องไม่สูงเกินไปเพราะเมื่อก่อนเนี่ยราคาไฟ แอล อี ดี มันสูงมากวันนี้เราจับต้องได้ง่ายขึ้นครับซึ่งอีกอันหนึ่งที่พี่ชอบเลยนะต้องบอกว่าคุณสมบัติที่โดนใจก็คือ ยู เอส บี นี่แหละนะครับเพราะมันสามารถใช้ควบคู่กับตัว power bank ได้นะครับเอาละครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังมองหาไฟ แอล อี ดี เอาไปใช้งานอยู่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เรานะครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ